You can make it to the sunrise.
นะวันนี้ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเลยกันนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ TIMMING MINECRAFT ในชื่อ channel ตัวเองยังไม่ถูกเลยฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft part ไม่เรียกว่า part เรียกว่าแบบยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร season ใหม่เลยแล้วกัน season เก่ามีแค่ตอนเดียว <laughs> นะฮะ โอเค ขั้นแรกอะเราก็ต้องหาแกะเหมือนเช่นเคยอะคือทำไมผมไม่เล่นโลกเก่า เพราะว่ามันไอ้นี่เว้ย มันไม่มัน โอเคเสียงดังเลยนะปิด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 โอเคพอไหมหรือว่ายังดังไปอยู่ ดังไปอยู่มั้ง โอเค แค่นี้มั้งเนาะ โอเคหนึ่งสองสามสี่โอเค เมื่อกี้เห็นแกะอีกสองตัวเนี่ย โอเคนะฮะ Minecraft นี่เป็นเกมที่ตอนนี้ผมเล่นมากที่สุดเลยนะ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะเราจะเอา Slither ลงกันนะฮะ เล่นแบบออนไลน์เลยนะ เอ๊หรือวันนี้ดีวะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวเอาลงเลยนะครับ slither.io เล่นแบบออนไลน์นะ เดี๋ยวเอาลงแน่นอนเลย Slither นะวันนี้ โอเค อันนี้เราก็จะทำเป็น part เป็น part ไปนะฮะ โอเค โอเค มาน้องแกะ แกะจ๋าไปไหน น้องแกะ แกะมานี่ แกะ แกะ เฮ้ย แกะมานี่ แกะ แค่นี้ แกะ ได้ยินไหมโอเค น่าจะได้ยินเนาะ เพราะว่าผมใช้เสียงดังพอสมควรเลย ดังลั่นบ้านแบบว้าวแบบนี้เลยนะฮะโอ้ไม่ใช่นะ น่าจะดังไปนะฮะ โอเค คุณจะสังเกตได้ว่าโทรศัพท์ผมนี่มันก็แค่4 นิ้วซูสมาร์ท 4.0 นะ โทรศัพท์กากๆที่เล่น Minecraft ได้ ไม่ ผมว่าไม่กากนะสำหรับในสายตาผมนะซูสมาร์ท 4.0 นี่นะ ค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรเลยนะครับ และมันเยอะกว่าทูสมาร์ท 4G ของพี่ผมอะพี่ผมมันซื้อมาใช้1,000นะฮะ แต่อันนี้ผมแม่ผมซื้อมา1,000เหมือนกันนะฮะ แต่ความจำมันมีอยู่2 จิก แต่ตอนซื้อใหม่ ความจำมันเหลือ1 จิกเพราะว่า1 จิกเพราะว่าความจำโปรแกรมระบบอะไรของมันอีกนะ โอ้ไก่แอะนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อยนะฮะ โอเค แล้วก็ crafting table ต้องออกเสียงให้ถูกเนี่ย crafting โอเค แล้วเราก็ craft ไม้ฮะ เรามาทำเตียงกันเลยนะ เรื่องบนเตียงนะฮะ เอาวิธี craft เตียงนั่นแหละฮะ โอเค wooden pickaxe โอเค แล้วก็ กดไปฮะ แล้วก็ขุด ผมจะขุดหลุมลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค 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 นะฮะ คืออยากให้ผม cast เกมอะไรก็ บอกกันมาได้นะฮะ โอเค ผมรับ ทุกคอมเมนต์นะฮะ ตอนนี้ โอเค โอ้ย รับทุกคอมเมนต์ จะมีสักกี่คอมเมนต์ที่คอมเมนต์วะ ติดตามก็แค่5คนแล้วเพื่อนอีก3คนมั้งเนี่ยฮะ คนติดตามเปล่าๆอีก2คนนะฮะ โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่ชวนเพื่อนมาติดตาม แต่ก็ต้องขอขอบคุณสองซับนะฮะ ที่ติดตามผมนะฮะ ก็บอกต่อเพื่อนๆให้ติดตามผมกันด้วยนะฮะ ไม่ใช่บอกต่อแหละ ไม่ต้องบอกให้ติดตามหรอก ให้เขามาดูกัน ถ้าเขาชอบเขาคงจะ ชอบแนวกับผม เขาอาจจะกด ติดตามนะฮะ โอเค และตอนนี้ผมก็มี intro แล้วนะครับ intro นะครับ ผมได้ intro มาจาก เดี๋ยว ผมสอนไปแล้วนี่นะใช่ไหม ที่ทำ intro อ่ะ น่าจะสอนไปแล้วนะฮะ สอนตัดต่อด้วยเนาะ โอเค โอเค สองคลิป ไม่มีอะไร โอเค โอเค โอ้โห หิวแล้ว ไม่ใช่หิวอะ กำลังดีอะ แบบกินซุกี้ได้อะไรไหมครับนะฮะ โอเค เผาไม้ไปก่อนนะ ไม่ต้องเสียดายไม้มีทุกที่ฮะ โอเค ผมว่าผมจะเอาตอนละสัก10นาทีเนาะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ได้เร็วแรงทะลุนรกอะไรเหมือน นักแคสเกมคนอื่นๆนะ ที่เป็น ในคอมเขาอาจจะเร็วแรงทะลุนรกกันนิดนึงนะฮะ โอเค โอ้ยหิวแล้ว โอเค ลงไปเป็นเนื้อแกะก่อน เอามา1อัน โอเค เผาไว้เลย อย่างนั้นเลยลูกพ่อนะฮะ โอเค ได้ Stone Axe มาแล้วนะฮะ Axe อีก เอ๊ะ โอเคกันรอเผาแป๊บนึงนะฮะ โอ้ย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 ส้วมเอ้ย โอเค โอเค วันนี้ก็วันเสาร์เนาะ โอเค วันนี้ก็วันเสาร์ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็มาทำใหม่อะเพราะว่าโลกเดิมผมรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ใช้ ADB อะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนแอปแล้วนะคะมาใช้ Mobizen นะฮะ โอเคแอปนั้นถือว่าแบบ ทดลองดูนะฮะโอเค ก็คือแอปนั้นเนี่ยคือแค่กดตรงขวาบนเนี่ยมันก็จะอยู่เลยแต่ Mobizen อะไรเนี่ยฮะเวลากดปุ๊บ มันไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดฮะ มันจะเป็นแบบ ธรรมดาแหละถ้ากดขวาบนนะถ้าเราอยากหยุด stop แป๊บนึงนะฮะ โอเคเราก็มาต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้เบิร์ตต้องขออภัยนะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามารบกวนฮะโอเค รำคาญจริงๆฮะชอบเข้ามารบกวนนะ ความสุขนะฮะโอเคตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะฮะเราก็ต้องนอนก่อนนะครับบัดดอ โอเคอ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห7 นาทีอะ ก็อีกประมาณ3 นาทีน่าจะจบคลิปแล้วแหละนะ โอเคโอ้ โอ้ไม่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  no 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 ชิบหาย แป๊บหนึ่งนะฮะ เชฟกระทะเหล็กเชฟกระทะเด็กประเทศไทย เดี๋ยวก่อนเรามีดาบอยู่แล้วไหมไม่มีนะแล้วก็คาบดาบไปเลยนะครับ Stone Sword นะฮะ ซอต โอเคแล้วก็ขึ้นไปนะฮะตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็น creeper อยู่ตรงนั้นนะครับเบอร์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเกือบไปนะคะลูกนี้ ไอ้ไอ้เออ โอ้ลูกนี้ไม่เลยไม่ได้จริงๆนะลูกนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมว่าผมจะค้าเบ็ดตกปลานะเผื่อ อาจจะตกได้อานขึ้นมานี่โอ้โหดีใจเลยนะฮะ โอ้นะลูกเนี้ย ไรนี่เอ้า แล้วยายแมงมุมอ่ะ อ้าว ยังแมงมุมอ่ะ เราฆ่าแมงมุมไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนั้นโลกไก่โลกเก่านะ โอ้ยไม่น่าเลย อ๋อไม่ใช่ อันนั้นโลก what the fuck นะ โอ้หลงหลงลืมลืมเป็นธรรมดานะ โอเค โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โอ้ย dungeon ใช่ไหม โอเค ลง โอเค โอเค ลงไปเลย 11 นาทีแล้วเนาะ โอเค โอเค อ้าว เฮ้ย อ๋อ อี เอ็ดเค ถ่านเต็มเลยอะ โอ้ ยี่ dungeon นี่ดีว่ะ แม่งมีเหล็กด้วยฮะ โอเค อยู่ไหน อยู่ไหนนี่ โอเคนะ วันนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TIMMING_MINECRAFT ด้วยนะฮะ ผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอกับ EP นี้ก่อนนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องสวัสดีครับ